นะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน
ขอบพระคุณจากใจครับ
แล้วก็ แฟนๆพี่โรเบิร์ตนะครับ ที่รักและเป็นห่วงนะครับ ก็
อาการ
อาการนะครับ และทุกคนก็ถามมาเยอะมาก ขอพูดเลยว่าตอนนี้พี่โรเบิร์ตนะครับ อันนี้ผมสามารถพูดได้เพราะเราได้คุยกับพี่โรเบิร์ตแล้วนะครับ ตอนนี้พี่โรเบิร์ต ป่วยเป็นมะเร็ง นะครับ ผมไม่ขอเปิดว่าเป็นระยะไหน นะครับ แต่ว่าคือโอเคเรา เป็นมะเร็งที่ปอดแล้วก็ น้ำท่วมปอดแล้วตอนนี้ได้ทำการเอาน้ำออกแล้วนะครับ แล้วก็ อยู่ในช่วง พักฟื้นนะครับ และสิ่งที่เราต้องการจาก แฟนๆพี่โรเบิร์ตนะครับ ก็คือตอนนี้ กำลังใจเท่านั้น นะครับกำลังใจจากแฟนๆพี่โรเบิร์ตถามว่ากำลังใจจากพวกเราเนี่ย
พวกเราเต็มร้อย
เรา เต็มร้อยคือพ่อพี่แจ๊ดพี่ตั๊กพี่นุ้ย
ใช่
พี่กระรอก นะฮะพี่ชูอะไร
ตลกด้วยกันอ่ะพวกตลก
คือเรา พี่น้องตลกไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำหม่ำทุกคนนะฮะ เราจะ สลับหมุนเวียนกันมาเยี่ยมดูแลช่วยกัน เท่าที่เราจะมีให้กับพี่โรเบิร์ตได้ในตอนนี้
มาให้กำลังใจ มาให้ผัดกันมาให้กำลังใจ
คือพี่โรเบิร์ตเป็นมาระยะเวลา
เดือนนึงได้แล้ว
เดือน
เดือนกว่าประมาณนั้น
กว่าใช่ครับเดือนกว่าแล้ว คือ จริงๆอ่ะเรารู้แต่ คือเรายังไม่อยากให้ เพื่อให้มันรู้แน่ชัดก่อนว่าไอ้เนื้อร้ายเนี่ย
มันใช่ไหม
เราก็มันใช่ไหมเราแค่หวังว่าเฮ้ยอย่าให้มันเกิดขึ้นนะ
อย่าให้เป็น
อย่าให้มันเป็นนะ ฮะแต่ที่สุดแล้วตอนแรกก็ปิดแล้วก็ปิดพี่โรเบิร์ตแต่ ด้วยความที่เขามีใจสู้ จนแบบว่าเขารู้และเขาสู้ ครับผมคือครั้งแรกคือจะ มีก้อนปูด
ตรงนี้
ตรงเขาเรียก
ใต้รักแร้
สีข้างสีข้าง
สีข้างแล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาปวด
ซี่โครง
เหมือนปวดตัว เขาก็เลยไปนวด โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็คือยังไม่ได้ไปหาหมอแล้วก็กินยาเพื่อพักผ่อน กินยาเพื่อพักผ่อน ทีนี้ครับ เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็คือด้วยมีงาน
เหนื่อยง่าย
เริ่มเหนื่อยขึ้น แล้วพักผ่อนน้อยเหนื่อยขึ้น จนวันหนึ่งไปตรวจครั้งแรก ที่ไปตรวจโรงพยาบาลตรงบ้านเราเลยนะ
แต่บ้านเรา
ตรงบ้านเราอะ
เสรีรักษ์
เสรีรักษ์
เสรีรักษ์ พี่แจ๋วก็โทรมา ว่าคุณหมอบอกว่าพี่เบิร์ด เป็นมะเร็ง
อืม
แล้วก็ เฮ้ยเอาให้ชัวร์ดีกว่า
ใช่
เพราะว่าเขาแค่99 99ยังไม่ฟันธงเต็มร้อย ว่าเป็นหรือไม่เป็นเราก็ไม่อยากให้มันไม่ อยากให้มันเกิดขึ้น ก็เอาชิ้นเนื้อเอาไปที่หัวหินเอาชิ้นเนื้อไปตัด
อืม
หลังจากนั้นผมก็ส่งไปหาพี่ถั่วแล้ว พี่ถั่วแล้วก็ติดต่อโรงพยาบาลผมส่งผมจะส่งใบ
ศิริราช วชิระปะ
ส่งใบที่จากศิลป์เสรีรักษ์ก่อน ส่งไปว่าเนี่ยทางการแพทย์ครับเขียนมาอย่างนี้ว่ายังไงลุงผมก็ส่งไปหาลุงถั่วและ เสร็จลุงถั่วและก็ให้โรงพยาบาล
วชิระปะ
ไม่ใช่พี่ ตรง
มะเร็ง
ราชวิถี
ราชวิถีเขาก็บอกออกมาว่าเฮ้ยเขาก็แทงมาแล้วเป็นมะเร็ง
อืม อืม
ทีนี้เอาให้ชัวร์ดีกว่าเอาให้ชัวร์ก็เลย ไปตัดชิ้นเนื้อ
อีกที
แล้วก็รอผล จนเนิ่นนานเข้าก็เลยชัดว่าพี่โรเบิร์ต เป็นมะเร็ง นะครับ
ตอนแรกที่ตัดสินใจปกปิดปิดบังพี่โรเบิร์ตอะค่ะเพราะว่าเราเป็นห่วงเขาหรือว่า
ถามว่าไอ้สิ่งเหล่าโลกเนี้ยถามว่า ผมตอนแรกผมยังไม่บอกพ่อเลยเพราะกลัวว่า
จะไม่มีใครรู้
สุขภาพจิตแล้วมันรู้สึกว่าจะทำให้ คือคนใกล้ตัวมันจะเครียด คนมันจะเครียดแต่เรารู้เราก็จะยังไงดีวะจะยังไงดีวะเพราะว่ามันไม่ใช่โรคหวัดมันไม่ได้เป็นหวัดมันไม่ได้เป็นไข้ที่สามารถจะบอกพี่เบิร์ดเป็นอย่างนี้นะพี่ ไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคน กลัวเขาจะเซนซิทีฟแล้วทรุด กลัวเขาจะทรุดแต่ เขาก็บอกว่าเฮ้ยบอกเถอะ เขาก็บอกเถอะเขาจะทำตัวถูก เขาสู้เพราะหนึ่งเขาเคยรอดตายมาแล้วครั้งหนึ่ง เขาเคยรอดตายจากที่ปอดเขายุ่ยมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้ววันหนึ่งเขา ขอจัดงานไหว้ครูแล้วเขาฟื้นกลับมาจนกลับมาเป็นโรเบิร์ตสายควันอีกครั้งหนึ่ง แต่ร่างกายข้างในเนี่ยของเขาเนี่ย มัน
ไม่เต็มร้อย
เริ่มไม่เต็มร้อยแล้วมันก็ค่อย
ไม่ร้อย
ไปตามเวลาด้วยการใช้ร่างกายเยอะด้วยนะฮะจากที่เขามีงานเยอะ นะครับแต่ถามว่า ผมพูดตรงนี้เลยพี่โรเบิร์ตไม่เคยไปแตะเรื่องยาอีกเลยนะครับผม บางทีผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยแล้วมันรู้สึกว่า ขอร้องเถอะครับนะครับว่า เราให้กำลังใจเขาดีกว่า ผมไม่อยากให้กลับไปเล่นอีกหรือเปล่ากลับไปอย่างเงี้ยมันรู้สึก
ก็ไม่เขาอาจจะสงสัยตรงนี้ก็ไม่เป็นไร
ฮะก็อยากให้กำลังใจตอนนี้สิ่งนี้สำคัญสำหรับเขาดูนะเขาอ่านเขาตอนนี้เขาก็เล่นอย่างเขาก็นอนดูอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดก็เตะตะกร้อ
ตอน
เตะได้แล้วอะ
หยอก หยอก
อย่างตอนนี้คุณหมอเขาเป็นห่วงเรื่องอะไรมากที่สุดอะ
คือตอนนี้พี่เบิร์ดกลับบ้านแล้วครับ
อ๋อ
พี่เบิร์ดอยู่บ้าน
พักผ่อนที่บ้าน
ตอนนี้ต้องกลับมาฟื้นฟูพี่โรเบิร์ตไม่สามารถใช้แสงคีโมได้ เนื่องด้วยร่างกายเขา
ไม่ไหว
รับไม่ได้
รับไม่ไหว
รับไม่รับยาก
คือตอนนี้ต้องเอามาเพื่อฟื้นฟู
ไม่แข็งแรงอ่ะ
เพื่อให้ร่างกาย
พักฟื้นก่อน
กลับมา แล้วก็กลับไปคุยกับหมออีกทีว่าสามารถ รับได้หรือยัง
ฉีดได้ไหม
ทำได้หรือยัง นั่นแหละครับ
การรักษาตอนนี้คือเป็นการตามอาการไปก่อนใช่ไหมคะพี่บอล
ตอนนี้ดูแลตามอาการดูแลอาการแต่ละวัน
กินยา
ทรุดทรง ดีมันจะอยู่อย่างเงี้ยครับ
ขึ้นขึ้นลงลง
ใช่ แต่ว่าถามว่าหลังๆอ่ะพอไปคุยเขาก็เหมือนมีกำลังใจมันได้เห็นพี่ๆน้องๆทุกคนเวียนไปหา มันคือกำลังใจที่ผมว่ามันดีมาก ครับ
ย้อนไปนาทีที่เราตัดสินใจบอกเขาตอนนั้นเขาเป็นยังไงบ้างเขาช็อกเขายังไง
เขาไม่ช็อกครับ พี่เบิร์ดสู้เขาบอกเขาเคยรอดตายอย่างล่าสุด เราได้จัดการไหว้ครู
ใช่
วันที่ 6ที่ผ่านมา
เรา คือเขา ลองเราต้องเอาสิ่งปาฏิหาริย์ช่วย ในเมื่อพี่อยากไหว้ครูพวกเรา จัดงานไหว้ครูให้ เพราะว่าตอนนั้นพี่ลอกเคยทำให้ทีแล้วพี่กระรอกเชิญยิ้มเคยทำให้ทีแล้วเขารอดตาย เขารอดมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้เราก็5 คน 6 คนรวมกัน จัดงานไหว้ครูให้กับเขา หวังว่า สิ่งปาฏิหาริย์
น่าจะมี
น่าจะมี เพื่อช่วยเขา อะไรตอนนี้ที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีกำลังใจ แล้วก็กลับมายืนได้ครั้งหนึ่งเราทำให้หมด ครับ ถามว่าตอนนี้เรื่องงานเรื่องรายรับผมบอกแล้วไม่กระทบ เพราะว่าตั๊ก กับผม ดูแล เมื่อแม้กระทั่งไปเล่นงาน ผมกับพ่อตั๊ก หักให้อ่ะบางทีไม่ได้พี่นุ้ยไปวันนั้นอ่ะ เราจะต้องคือตัดแบ่งให้พี่โรเบิร์ต
ช่วยกัน ใช่ช่วยกันครับ
คื อถามว่าเราไม่ทิ้งเขาก็บอกว่าเขาก็ขอบคุณพวกเราที่ไม่ทิ้งเขา ขอบคุณที่ ผมว่าเงินตอนนี้ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญสำหรับเขา เขาจะยกมือไหว้ทุกครั้งเวลาเอาเงินไปให้เหมือนอย่างเนี้ยอ่ะผมถ่ายอาจารย์กัน เขาไม่มา
หักไว้
กี่ครั้งละ
หลาย
4 อาทิตย์
ที่
ทุกครั้ง เคยได้เท่าไหร่พี่เบิร์ดได้เหมือนเดิม พี่เบิร์ดได้เหมือนเดิมรายการไหน
ที่มีพวกเราไปเล่นน่ะเขาก็เล่นกับพวกเรา
ที่มีพวกเราที่มีกลุ่มพวกเรานะครับที่มีกลุ่มพวกเรา พี่เบิร์ดได้เงินเหมือนเดิม
คือจะแบ่งเงินตรงนี้เพื่อเป็นเงินที่ช่วยพี่เบิร์ดไปเลยโดยปริยาย
ถูกต้อง
คอนเสิร์ตบอล
คอนเสิร์ตอ่ะพ่อเท่านี้นะพ่อนะพี่ตั๊กเท่านี้นะ เรา
หักให้
หักให้ตลอด ไม่มีมาว่า จะมาพูดเพื่อเฮ้ย เราหักให้จริงๆเราทำจริงๆ ครับเราก็จะต้องดูแลจน
นาทีสุดท้าย
สุดท้าย
อืม
จนสุดท้าย ครับ
อย่างค่ารักษาพยาบาล
ค่ารักษาพยาบาลคือพี่ตั๊กเนี่ยเขาบอกแล้วว่า พวกเราเดินยันป้าย
เต็มที่เต็มที่
ทุกคนช่วยกันยันป้าย
ทั้งหมดครับ ทั้งหมดเลยฮะใช่
เต็มที่
support พี่โรเบิร์ตเต็มที่ครับ
คือแต่ตรงเนี้ย อย่างค่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาถามพี่เท่าไหร่ไม่เป็นไรเพราะว่าที่ให้มาเนี่ย มันยังสามารถที่ยัง
ช่วยกัน
เยียวยาได้เพราะแต่ละเดือนถามว่า ตกก็เป็นแสนนะ
ใช่
เป็นแสนนะที่พี่โรเบิร์ตได้อยู่ตอนนี้นะครับ เพราะสามรายการที่เราเนี่ย
พักกันไว้
ดูแลกัน แล้วจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะพี่โรเบิร์ตที่เราจะดูแลที่นั่งอยู่ตรงนี้ถามว่าเราได้คุยกันแล้วว่าถ้าใครวันหนึ่งใครเป็นอะไรไปเราดูแลกันหมด เราดูแลกันหมด เพราะมันคือครอบครัว ครับ
อืมสูงแค่ไหนอะคะพี่รายเดือนที่ต้องแบบพี่โรเบิร์ตต้องไปหาคุณหมอแล้วก็รักษาจ่ายค่ายาค่าอะไรเงี้ย
ผมว่าตอนนี้ยังไม่
มันเพิ่งเริ่ม
มันไม่
2 เดือนนะประมาณเนี้ย
2 เดือนถามว่าที่ผ่านมาก็ผมก็จะเช็คอยู่ อย่างค่าออกมันก็30,000 30,000 40,000แต่ว่าคือรายรับที่มากกว่ารายได้เยอะกว่ารายจ่ายที่เขาจ่าย เราจะคอยถามตลอดอย่างล่าสุดซื้อเตียงมาใหม่เตียงผู้ป่วยที่เขาต้อง
ขึ้นลง
ขึ้นลง 25,000เราก็รู้ละผมก็ถามเลยเขาบอกไม่เป็นไรไม่ต้อง ที่ให้มาเยอะแล้วที่ให้มาเยอะแล้ว คือผมเนี่ยผมกับพ่อเนี่ยจะอยู่ ซอยเดียวกันและอยู่ใกล้เราจะไปมาหาสู่พี่นุ้ยจะมาพี่แจ๊ดมาพี่ตั๊ก
บ้านเดียวกัน
เวียนกันไป
มา มันเวียนกันตลอดคือ
ยังไปดูแล
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้เขา
ใช่
อย่างตอนนี้พี่เบิร์ดคือพูดคุยได้ปกติทานอาหารอะไรได้ปกติเลยใช่ไหม
ทานได้ปกติ บ้าง อะไรที่เขาอยากกิน พยายามบอกพี่ต้องกินเยอะๆต้องกินนะต้องกินต้องฝืนกิน แล้วก็ การพูดการอะไรมันก็จะช้าลงเนื่องด้วย
ป่วยอ่ะ
ป่วยคนป่วยครับเหนื่อยแต่ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนน้ำท่วมเยอะแล้วเขาต้องใช้ออกซิเจน
เหนื่อยพูดเยอะแล้วเหนื่อย
เอออย่างคนที่เฝ้าอยู่แบบ ประกบเลยคือเป็นทางครอบครัวหรือว่า
หลักๆเป็นใครอะคะ
พี่แจ๋วครับ
ภรรยา เออ
ภรรยา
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 แล้วพวกผมก็ คือผมจะห่างจากพี่เบิร์ด ไม่กี่หลัง
ใช่
คอยแบบคอย support พอมีอะไรปั๊บ ปุ๊บถึงพอมีอะไรปั๊บถึงเพราะว่าคือมันต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะเผื่อว่าอยู่ๆเขาช็อกอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าหมอบอกว่าระวังเขาช็อก
อืมอืม
ระวังเขาช็อก แค่นั้นเอง
นี่บอลยังไม่กลับบ้านเลยเนี่ยหลายวันแล้วก็อยู่ใกล้ๆแล้วก็มีปัญหาแล้วก็ไปถึงพี่เบิร์ดทันทีบอล
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาคุณหมอมีการเตือนว่าเป็นช่วงเฝ้าระวังเหมือนกันระหว่าง
เขารอ support อยู่
ฮะ
ร่างกายพี่เบิร์ดใช่ไหมต้องคอยระวังคอยเช็คคอยอะไรตลอดเวลา
ครับก็ต้องดูเพราะคือพี่เบิร์ดคือเหมือน <coughs> เขาอยากเดิน
ใช่
เขาอยากเดินเพราะหนึ่งบางทีผมเข้าใจความที่เขาปวดอ่ะ มันปวดเพราะมันกระจายแล้วมันปวด
กระดูก
มันปวดเขาต้องพยายามลุกเดินเดินเดินเพื่อให้ลืมความปวดอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันต้องอยู่ๆเดี๋ยวฟุบไปอย่างเงี้ยล้มไปแล้วทีนี้มันก็จะยุ่ง
ตอนนี้อาการที่น่าห่วงที่สุดคืออะไร
ช็อก อันนี้ที่น่าห่วงที่สุด
เมื่อวานใช่ไหมที่บอกเก่ง
คือ
เหนื่อยเหนื่อย
เมื่อวานซืนนี้ใช่ครับ
เหนื่อย
ณตอนนี้คือสภาพจิตใจเขากำลังใจดีมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เขาบอกเขากำลังใจดีมากกำลังใจดีมากมากคือที่เขาได้จากพวกเราเขาแบบ เขาพูดเลยผม ที่ผมแบบ มารู้สึกตื้นตันใจขอบคุณมาก ที่ไม่ทิ้งเขา ขอบคุณทุกคนที่ไม่ทิ้งเขา
อืมที่ได้เจอคือหน้าตาพี่เบิร์ดก็ยังสดใสแจ่มใสอยู่ใช่ไหมพี่
ครับก็ บางทีก็ปะเขาก็ปะแป้งของเขาอะไรเงี้ยคือยังแต่งตัวใส่เสื้อผ้าชุดนอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่คือเนื่องด้วยเขาอยากออกมาทำงาน
เออเออ
แต่คือเนื่องด้วยสภาพร่างกายเขาไม่ไหว แต่ใจเขาสู้มากผมบอกเลยเขาสู้ เขาสู้ทั้งที่เขารู้แต่เขาสู้
อืมดื้ออะไรบ้างไหมคะที่แบบว่าเราเตือนแล้วหรือว่าห้ามแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เบิร์ดเขาดื้ออยากจะออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่
งานนี่ต้อง
ก็มีอย่างเมื่อวานเขาเดิน อยู่ๆเขาเดินออกมาที่บ้านของผมเนี่ยเดินมาเองเลย เดินสโลไปหลิวเต้าหัวมาเลย
อย่าออกกำลัง
เขาอยากออกกำลังจนพี่แจ๋วบอก พี่เบิร์ดเดินมาแล้วนะผมเอ้าเฮ้ยปุ๊บก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปรับครึ่งทาง
รีบไปกลัวล้ม
อืม
ผมกลัวเดี๋ยวใครไป ลมเป่าก็ปลิวแล้วตอนนี้ผมบอกให้
เออ
พร้อม
ใช่ครับ
งานเลยต้องหยุดไปเลยใช่ไหมคะตอนนี้พี่โรเบิร์ต
หยุด
หยุดงาน
โอ้หยุด คือหยุดไม่สามารถที่จะออกมา
อืม
ทำงานได้
เออ
ฮะ
เสี่ยงกับภาวะเหมือนติดเชื้ออะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ก็ด้วยครับแล้วเรื่องการกิน
ต้องระวังต้องระวัง
อะไรเงี้ยมันบางทีเราก็สงสารเขานะเขาอยากกินในสิ่งที่เขาแต่เขากินไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้เขาขอบคุณ แฟนๆ
ได้
นะที่คนเดี๋ยวผมจะต่อสายเพราะผมได้คุยกับเขาแล้วเขาก็ อยากจะ
ขอบคุณ
ขอบคุณแฟนๆนะครับ
กำลังใจ กำลังใจเยอะๆเดี๋ยวก็หาย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ผมว่าตอนนี้อยาก
ใช่
ต้องการที่สุดคือกำลังใจ
ได้กำลังใจ
ฮัลโหล
ครับผม
ฮัลโหล
ครับผม
พี่พูดฮัลโหลพี่เบิร์ดได้ยินไหม
ได้ยินครับ
นั่นจ่อไปเลย
อ่าใช่อาเถิดเทิงไหมเนี่ย
อาหารตามของผีครับหมา
ยังเล่นตลกได้ยังเล่นตลกได้
ต่อมา
โอเคพี่เบิร์ด
ครับผม
ตอนนี้พวกเราอยู่กันครบแล้วก็อยู่กับพี่ๆสื่อมวลชนนะพี่เบิร์ดนะ
ครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนครับ
พี่เบิร์ด
ครับ
มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหมแล้วก็พูดกับพี่นักข่าวไหมพี่เบิร์ดขอบคุณแฟนๆ
ขอบคุณครับที่ยังติดตามผลงานของพวกเรา และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมก็ขอพักฟื้นสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับไปก็เจอผลงานกับพวกเราอีกนะฮะ
พี่เบิร์ดคะเพื่อน
แล้วก็
ครับพี่
ยังไหวอยู่ครับยังไม่ถึงขนาดที่ว่าจะไม่ไหว
สู้ไหม
สู้ครับ
อ่า
อ่ะมีใครอยากถาม
พี่เบิร์ดคะคุณเพื่อนดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายช่วยเหลือทุกอย่างดูแลดีมากเลยค่ะพี่เบิร์ดรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
รู้สึกดีจนเราแบบกลายเป็นเราเกรงใจเลยอย่าเอาไปช่วยเขาทำงานอย่าเอาไปช่วยเขาถ่ายรายการ เพราะว่าเขาจ่ายเราเหมือนเดิมทุกอย่าง และเราก็มีบริษัทอะไรที่แบบ support เราไว้ก็คือ ซ็อกเกอร์นี่แหละ ซ็อกเกอร์นี่แหละมีบริษัทคอย support เราตั๊กก็จะโทรหา แม่ก็ฝากบอกกับบอลมา ว่าไม่ทิ้ง แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับขอบคุณจริงๆ
อันนี้เป็นกำลัง
กำลังใจมันดี
อันนี้คือกำลังใจที่พี่โรเบิร์ตอยากสู้เลยใช่ไหมคะเพื่อตอบแทนเพื่อน
สู้แล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณพี่ค่อม ขอบคุณบอลตั๊กนุ้ยแจ๊ด ขอบคุณกลุ่มพวกเราทุกคนด้วยที่ให้โอกาส ที่ไม่ทิ้ง ขอบคุณนะครับ
ๆพี่โรเบิร์ตขอบคุณนะคะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
พักผ่อน
เป็นกำลัง
พี่
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใจให้นะคะพี่
พี่เบิร์ดขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาเมนให้กำลังใจพี่เบิร์ดหน่อยเร็ว
ขอบคุณกำลังใจที่คอมเมนต์นะที่มอบให้ บางคนก็ถามบ้างว่าไปไหนเป็นอะไรมากไหมอะไรมากขอบคุณจริงๆครับไม่ไปไหนครับยังอยู่รับใช้ตลอดครับ
อ่า อ่าอยู่รับใช้นะ
ครับผม
เดี๋ยวไปซื้อของนะวันนี้เตะตะกร้อไหม
<laughs> คนละรับใช้เลย
อ๋อ
รับใช้ทั้งเสียงฮาเสียงหัวเราะของพวกเรานี่
ต้องกลับมานะแฟนๆรอแฟนๆรออยู่นะ
ใจนะพี่น้อง ครับผมขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านนะ
อ่า
เจอกันแล้วแน่นอน
ขอบคุณแบบแม่สีตางก่อนเร็ว
อ่า
เนี่ย ก็ไปงานตลอด แล้วน้องก็ขอถ่ายรูปพี่ถ่ายรูปพี่ พี่ขอบคุณแล้วกันที่จะชื่นชอบกัน นะ
แล้วอ่างเถิดเทิงโอเคไหมตอนนี้
เอาคนอื่นไม่ได้ไหมเนี่ย อ่างก็เดินไม่ค่อยได้ไอ้เราก็ไม่ค่อยสบาย
โอเคพี่
โอเคครับผม
อ่าไปล้างแผลเนาะ
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ครับ
โอเค
ครับเจอกันตอนเย็น
โอเคเดี๋ยวเจอกันแล้วพี่เบิร์ด
ครับ
ที่ได้ดูคลิปพี่ตูนแล้วเป็นไงดีใจไหม
ดีใจมาก
ที่พี่ตูนให้กำลังใจ
ดีใจมาก
อ่า
แค่ ดูเขากับ แฟนเขาว่าจะแต่งงานก็ยังยิ้มไม่หยุดและนี่พูดถึงเราเหรอขอบคุณมากขอบคุณพี่ตูน
อ่า อ่า โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคครับผม ครับพี่โอเคพี่เบิร์ดจ๋าโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
โอเคไหม โอเคแล้วเนอะ
ก็มันคือตอนนี้เราได้กำลังใจจาก
ขอบคุณ
พี่ๆน้องๆในวงการด้วย คืออย่าง ผมก็จะรู้ว่าเอ้ยเขาชื่นชอบใครอะไรเงี้ยเราก็จะไปขอคลิปอะไรให้กำลังใจพี่เบิร์ด อะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่างเขาชอบคนนี้อย่างเดี๋ยว อย่างวันเนี้ยเย็นเนี้ยผมจะพาไปเขาไปเจอบุคคลที่เขาชอบแล้วเขามา อะไรเงี้ยเรารู้สึกเฮ้ย โทรไปผมโทรไปขอคลิปเขาแต่เขาบอกเฮ้ยไม่ได้ มันเป็นคลิปไม่ได้ต้องมาแต่เขาก็มาอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าตอนนี้แฟนๆหรือว่าพี่ๆในวงการคือ ทยอยให้กำลังใจ ดีใจครับดีใจ
คุณทุกๆท่านทุกคนครับ
นะฮะขอบคุณ
ตักตักตักมั่งตัก
พี่ตั๊ก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ
ขอบคุณพี่ๆเขาพ่อ
ได้ฮะ นครดีกว่านคร
พ่อขอบคุณแฟนๆ
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณพี่นะคะ
อ่า
กำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับผมที่รักพวกเรานะครับขอบพระคุณนะครับจากใจครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากนะครับ